สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิก คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ประจำเดือนมิถุนายน 2568 นะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนทำใจให้สบายๆ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าเจ้าชะตา ของท่านที่ผ่านเข้ามารับชมคำทำนายทุกท่าน ได้โปรดอนุญาตเปิดทางเปิดกระแสจิต ให้พิมพ์ได้เชื่อมต่อกับท่านได้ และได้รับรู้ถึงสถานการณ์ อดีตปัจจุบัน อนาคต สื่อสารออกมาผ่านทางหน้าไพ่ทุกๆสำรับ ที่พิมพ์จะใช้ทำนายณเวลานี้ตอนนี้ด้วยนะคะ การอ่านไพ่ของพิมพ์เป็นการอ่านพลังงานโดยรวม อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างกับทุกๆท่าน ก็เชื่อว่าทุกคนมีช่วงเวลาเป็นของตัวเองนะคะ ระยะเวลาจะมีถึง 1-3 เดือน แต่ว่าพิมพ์ก็ยังจะอัปเดตในทุกๆเดือนเช่นเคยนะคะ King of Wands เป็นคนขี้หึงใช่ไหม ชอบ เรียกว่า ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ เพื่อนๆชาวราศีพิจิก พิมพ์อยากพูดตรงๆแบบเป็นกันเองมากๆเลย แต่ก็ <laughs> มันต้องรักษาน้ำใจกันนิดนึง เราเป็นคนขี้หึง เราเป็นคนคิดมากในเรื่องความรักความสัมพันธ์ คือ หวงสุดฤทธิ์ แล้วก็เอามาคิดมากเองนะคะ หลายๆคนก็มีปัญหากันในเรื่องของอารมณ์ บ่อยมากๆเลย ตัวเราเอง ค่อนข้างที่จะมี ลักษณะนิสัยที่อยากจะให้ทุกคนคล้อยตาม อยากให้เขารับฟัง เหตุผลของเราเป็นส่วนใหญ่ประมาณนี้ไหม ก็บางที เราดื้อ บางทีเราดู เราอาจจะ เรียกว่า อะไรอ่ะ เข้มงวดเกินไปในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ บางทีเราพิมพ์เข้าใจความสัมพันธ์ที่เราจะต้อง หวงแหนไว้อะเป็นของใครใครก็ต้องหวงถูกแล้ว แต่ว่าบางที มันใช้อารมณ์มากเกินไปก็ไม่ดีต่อความสัมพันธ์นะคะ คิดว่าคุณคงพยายามคุยดีด้วยแล้ว หาทางออกดีๆด้วยแล้วแหละ แต่ว่า บางทีก็คนรักก็ไม่ได้ดั่งใจ ประมาณนี้นะคะ เรื่องราวนี้ คุณ บางสิ่งบางอย่างเราคาดหวังในตัวของคนรักเรามากเกินไปอะค่ะ มันคาดหวังจนเรา พอมันไม่ได้ดังนั้นน่ะ มันไม่ได้อย่างที่เราคิดหวังไว้อะ มันก็ทำให้ตัวเราคือมันติดพลังงานลบ มันทำให้เรา หงุดหงิดใจ นั่นแหละนะคะ การเป็นคนสองแง่สองอารมณ์ การเป็นคน เวลาดีก็ดีใจหาย เวลาร้ายก็ร้ายไปเลย แต่ส่วนมากก็จะเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ค่อนข้างยากนะคะ ถ้าเศร้าก็คือเศร้ามากๆ ถ้ามีความสุขก็ alert สุดๆไปเลยเพื่อนๆชาวราศีพิจิก แล้วก็คุณเป็นคนแต่ยังไงแล้วเนี่ย คุณเป็นคนที่ แบบเรียกว่า แสดงความรู้สึกแบบตรงไปตรงมาเหมือนกันนะ คืออยู่ดีๆไม่ใช่แบบจะไร้เหตุผลนะ อยู่ดีๆไม่ใช่จะโมโหหรือจะโวยวายไปซะทุกเรื่อง พิมพ์เข้าใจการคาดหวังของเราบางครั้งมันไม่ได้ถึงจุดๆนั้นที่เรา หวังไว้คิดไว้ มันก็อาจจะมีหัวเสียแหละ แต่ว่าใดๆแล้วสิ่งมันก็ไม่เกินงาม มันก็ยังมีอารมณ์อร่วยอยู่บ้างนะคะ แต่คนรักก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจจริงๆ มันถึงทำให้คุณดูหงุดหงิด บ่อยๆได้นะคะ คุณเป็นคนรักความยุติธรรมอะ บางสิ่งคุณพูดย้ำแล้วย้ำอีกอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะยังทำเหมือนเดิมๆอยู่ หรืออาจจะมีปัญหาเรื่องราวเดิมๆที่เคยคุยเคยเคลียร์แล้ว เหมือนจะจบเหมือนจะดีขึ้นแต่มันไม่ดีประมาณนี้นะคะ คุณก็เลยอยู่ในสภาวะที่เครียดมากๆเลย แล้วบางคนก็เหมือนอยากออกจากความสัมพันธ์ แต่มันก็ ออกไม่ได้จบไม่ได้ บางทีติดความสงสาร บางทีติดความเห็นใจ หรือ บางคนเลยเนี่ยคิดว่าไม่มีเราเขาจะอยู่ยังไง เพราะดูเหมือนเรา เป็นคนคอยเป็นสมองให้เขา พิมพ์เป็นคนพูด ค่อนข้างตรงอะ ถ้าทุกคนมาดูไพ่กับพิมพ์แล้วคาดหวังให้ได้รับแบบคำพูดที่ฮีลใจ หรืออ่านไพ่ที่เป็นทางเข้าข้างเจ้าชะตาเนี่ย คงจะไม่ได้อย่างนั้นนะคะ เพราะว่าพิมพ์ อ่านแบบตรงไปตรงมาเนาะ ไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นตัวเจ้าชะตาเองหรือว่า อีกฝ่ายหนึ่งที่เราจะเปิดไพ่เขาอะนะคะ ก็ประมาณนี้ อยากจะบอกว่า แต่ว่าหน้าไพ่มันสามารถสลับกันได้ ไม่ว่าฝั่งของคุณหรือว่าฝั่งของเขา นะคะ คนรัก ติดสังคมไหม คนรักติดเกมก็ได้ คนรักติด การท่องโลกออนไลน์เยอะเกินไปก็ได้ อยู่ด้วยกันจับแต่โทรศัพท์ไม่สนใจเราแบบนี้ก็ได้ หรือ ทำอะไรที่มันสำหรับเราเราดูว่ามันไม่มีประโยชน์ <laughs> ไปวันๆ ทำให้คุณต้องหงุดหงิดใจ ทำให้คุณต้องบ่นประมาณนี้นะคะ พิจารณาความสัมพันธ์ ก็ มันเป็นคู่ที่คุณจะต้องอดทน <laughs> อยู่แบบนี้กันไปก่อนนะคะ เป็นคู่ที่ยังหลีกเลี่ยงปัญหาไม่ได้ ถึงแม้เขาจะดื้อดึงต่อคุณบ้าง ก็ยังถือว่า ยังไปกันแบบนี้ได้ คือเรา ก็ยังพร้อมที่จะให้โอกาสอยู่เรื่อยๆนะคะ ถึงแม้มันจะปวดหัวสักนิดนึงนะ มองว่าหลายคนก็อยู่กันเป็นครอบครัวแล้ว หลายคนก็มั่นคงแล้ว เปิดตัวต่อญาติผู้ใหญ่ ทุกคนรับรู้ เพื่อนฝูงรับรู้ในความสัมพันธ์แล้ว แต่มันก็ค่อนข้างเครียดนิดนึงนะคะ ที่เราจะต้องคนนึงโตกว่า คนนึงเด็กกว่า ประมาณนี้ เรามาดูในส่วนของไพ่ Oracle นะคะ บางคนคู่ของคุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานราชการ งานที่เกี่ยวข้องกับสายราชการ นะคะ คนมียศมีศักดิ์ก็ได้นะ เขาอาจจะมีความดื้อดึงในตัวเขาหน่อย อาจจะมีความมีอีโก้ความเป็นตัวตนสูงหน่อยนะคะ แล้วก็บางครั้ง ถ้าใครที่ไม่ได้ดิวกับคนที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็จะเป็นอะไรที่ ไม่แน่ใจว่าคุณ มีเรื่องราวที่จะต้องคอย แก้ไขปัญหากับคู่ชีวิตของคุณที่ จะต้องเกี่ยวข้องกับ กฎหมายคดีความอะไรประมาณนี้ด้วยไหมนะคะ รู้สึกว่า บางทีกว่าจะได้เขามาอยู่ในชีวิตหรือการจะประคับประคองให้เขาอยู่ในชีวิตเราเนี่ยมันเหนื่อย มันหนัก มันต้องจัดการแก้ไขในหลายๆด้านหลายๆอย่างจะต้องฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่างเลย มีเรื่องกฎหลักกฎหมายเข้ามา เกี่ยวข้อง หรือมีเรื่องการที่เหมือนเขาทำตัวดื้อรั้นให้คุณต้องตามเคลียร์อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ คุณดู อยากจะให้โอกาสเขาอยู่เสมอๆ ยังรอคอยการ ปรับปรุงตัวเอง ยังรอคอยให้เขามองเห็นสิ่งที่คุณคาดหวังให้เขาดีขึ้นนะคะ <coughs> เรามาดูพลังงานของ ฝ่ายตรงข้าม คนที่คุณนึกถึงหรือจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะ ไปสลับพลังงานกันเองนะ เขาเป็นยังไง รู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ไม่ค่อยจะ action เท่าไหร่อย่างที่ควรจะเป็นดูมีความรักตัวเองสูงมากนะคะ รักตัวเองสูงมากๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนเจ้าเสน่ห์ ชอบใช้เสน่ห์ก็ได้นะคะ มีหลายคนหลายอย่าง หลายสิ่งหลายอย่าง หลายคนนะคะ เข้ามาพัวพันเกี่ยวพันกับเขาอยู่เรื่อยๆนะคะ หรือแม้กระทั่งตอนนี้ <laughs> อาจจะมีก็ได้นะคะ ดูไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่ให้อีกฝ่ายหนึ่งคิดมากไปเอง ความสัมพันธ์ที่ เหมือน ไม่ให้ความร่วมมือกัน นะ แล้วก็ มองว่า ตัวเขาเองก็อยากที่จะ เติมเต็มให้กับตัวเองอะค่ะ มากที่สุด คือ ไพ่ใบนี้มัน พูดตามความรู้สึกพิมพ์ก็ คล้ายๆคนที่ เห็นแก่ตัวนะคะ ที่แบบว่า รักใครไม่เป็น รักตัวเองเป็นหลักเลยนะคะ หากมันเกิดเรื่องราวเกิดกรณีที่ ครั้งหนึ่งคุณเคยพยายามเคยฝืนเคยจะเคลียร์ เคยจะออกจากเรื่องราวปวดหัวเนี้ยมาแล้ว แล้ว เหมือนคุณรอคอย การ action จากเขา รอคอยให้เขาปรับปรุงแก้ไข หรือรอให้เขาเป็นฝ่ายทำอะไรสักอย่างให้คุณ เห็นว่าเขายังต้องการคุณอยู่เนี่ย แต่มันกลับมองว่า มันไม่มีประโยชน์ คนนี้ไม่คิดจะทำอะไรเพื่อคุณเลย เอาเวลาไปใส่ใจอย่างอื่น สนใจอย่างอื่น ไปทุ่มเทให้กับ เรื่องของส่วนตัวของเขา ตัวเลือกของเขามากมายก็ได้นะคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึก อยากตัด บางคนคืออยากตัด แต่ก็ มันก็ มันก็ดูเครียดอะมันตัดไม่ได้ซะทีเดียวอะค่ะ เขาค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ มีค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆมากๆเลย ทำไมหมู่นี้พิมพ์เปิดไพ่ถึงเจอแต่เรื่องอะไรแบบนี้ก็ไม่รู้ มีการพัวพัน มีการ พัวพันกับ คนที่มีครอบครัวแล้วก็ได้ คนที่ติดภาระพันธะผูกพันอยู่นะคะ คนที่เราไม่สามารถที่จะ เหมือนจะใช้ชีวิต อยู่ด้วยกันได้แบบจริงจัง หรืออยู่ได้ก็อยู่ได้อีกแค่อีกโลกหนึ่งของคุณ อยู่ส่วนของคุณไป นะคะ มันเลยเป็นสภาวะจำยอม คุณคงทำอะไรไม่ได้ในตอนนี้ แต่ถ้าที่ไพ่เขาแนะนำว่าควรจะทำยังไง พิมมองว่าควรอยู่ในมุมของตัวเองเหมือนกันนะคะ เหมือนที่เขา ปลีกตัวไปอยู่ในมุมของเขาเช่นเดียวกัน เขาก็ใช้ความคิดอยู่ในด้านในมุมของเขา เขาคิดแต่เขาคงยังไม่ได้ลงมือทำหรือว่า action อะไรไป มากกว่านี้นะคะ ถ้าคุณอยู่นิ่งๆ สติจะนำพาให้คุณออกจากตรงนี้ได้ นึกออก ในการแก้ไขปัญหาใดๆ ได้นะคะ คุณมี Hierophant ขึ้นมาในใบสรุป พิมพ์มั่นใจว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือหรือได้รับคำแนะนำจากคนที่คุณไว้ใจ คนที่เขามีประสบการณ์ชีวิต คนที่เขาคอยอยู่เคียงข้างคุณมาตลอดนะคะ หรือแม้กระทั่งเป็นสิ่งที่คุณมองไม่เห็นก็ได้ จะนำพาให้คุณหลุดพ้นจากภาวะ toxic ตรงนี้ไปได้นะคะ มองแล้วเนี่ยเรื่องราวของเขากับคุณนะมันค่อนข้างไปในแง่ที่ มันมีความ ไม่เปิดเผย มันมีความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ ความรักติดอุปสรรคปัญหาของบุคคล ภายนอก แล้วก็บุคคลที่เรา ไปดึงมาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ พลังงานของแต่ละราศีในเดือนนี้เป็นยังไงเนี่ย น่าจะเป็นช่วงที่ ดวงดาวใหญ่เขาเปลี่ยนกันภายในแบบ เดือน2เดือนนี้ค่ะ มันก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลงกันกระทบกันทุกลัคนาราศีเลยเนาะ ก็เลยทำให้ ได้อย่างเสียอย่างนะคะ เป็นช่วงเปลี่ยนแปลงฟื้นฟูจิตวิญญาณกัน เขาก็ ถามว่าเขาจะ แก้ไขอะไรไหมพิมมองว่ามันยังทำอะไรไม่ได้ตรงนี้ บางคนน่ะ เป็นสภาวะที่ไปอยู่กับ คือเราอยู่เคียงข้างเขา แล้วเขาเหมือนเอา อธิบายเหมือน พิมพ์เข้าใจในที่พิมพ์จะพูดแต่พิมพ์อธิบายยังไงให้เข้าใจคือ บางคนอยู่ในสถานะที่เรารู้อยู่แล้วว่า เขาติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาอยู่แล้วเขาไม่สบายใจเขาอยู่แล้วเขาเป็นทุกข์ใจเขาอยู่แล้วเขา ก็อยากออกจากตรงนั้นมาแต่มันมีภาระผูกพัน การคำว่าครอบครัวคำว่าศีลธรรมคำว่าญาติผู้ใหญ่เครือญาติอะไรอย่างเงี้ยผูกมัดผูกติดเขาไว้อยู่ซึ่งคุณกับเขามันก็เลยเป็นไปไม่ได้มันก็เลยต้องอยู่กันในอีก มุมหนึ่งโลกอีกใบหนึ่งมันต้องอยู่กันแบบนั้นนะคะ นะแล้วก็ เพื่อที่จะยอมรับ ตรงนี้ได้คุณก็เลยต้องอดทนแล้วก็อดทนนะคะกับความ ที่เรารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะ action อะไรทำให้คุณได้รับรู้เลยว่า คือเขาไม่สามารถมอบความยุติธรรมให้กับคุณได้อะค่ะ ไม่สามารถทำให้เขาเขาไม่สามารถทำให้คุณรู้ว่าเขาต้องการคุณในชีวิต จริงๆจังๆไหมประมาณนี้ได้นะคะ ก็เหมือน ต่างฝ่ายต่างรู้อะว่าอีกคนนึงคือติดความสัมพันธ์อยู่หรือเผลอๆเนี่ยติดทั้งคู่เลยนะคะจริงๆ อาจจะติดทั้งคู่เลยก็ได้ บุญธรรมกรรมแต่งอะไรหนอนะคะเพราะว่า ไพ่ Hierophant ก็ขึ้นมา เป็น สภาวะที่มัน ยังดูมืดมนอยู่นะตอนนี้นะคะ เขามีความรู้สึกดีๆกับคุณเต็มไปหมดเลยนะไพ่ของเขานี่คือคัสขึ้นมาเยอะมาก แต่มันติดค่ะ แสดงออก 100% ไม่ได้ หรือเปิดเผยไม่ได้ พิมพ์ เป็นกำลังใจให้นะคะ เพราะตัวคุณเองถามว่าจะหลุดพ้นยังไงได้มันต้องหลุดพ้นด้วยสติปัญญาของตัวเองจริงๆมันจะต้อง อยู่กับตัวเองให้มากๆแล้วก็ คือ มันจะต้องใช้ความคิดตกตะกอนความคิดสิ่งที่ผิดที่ถูกเองให้ได้เองนะคะ มันถึงจะหลุดพ้นจาก จุดๆนี้ตรงนี้ไปได้นะคะ ส่วนตัวเขาเนี่ยพิมเห็นการรักตัวเองสูงมากๆในตัวเขาอยู่แล้ว มันเจ็บปวดไม่เท่าคุณหรอกค่ะ ไม่เท่ากันนะคะ ความรู้สึกมันไม่เท่ากันตั้งแต่ที่แรกแล้ว โอเค เขาอาจจะรู้สึกดีกับคุณ เขารู้สึกว่า อยากมีอะไรกับคุณมากกว่านี้ แบบเปิดเผยกับคุณไปมากกว่านี้ แต่มันทำได้แค่นี้ แต่สำหรับเขาคือก็แค่นี้ก็แค่นี้ ไม่เป็นไร ประมาณนี้ นะคะ เขามีเสน่ห์มากๆ มากๆเลย คือมันเป็นเรื่องของ สัจธรรมความผิดชอบชั่วดีที่จะต้องนำพาคุณออกจากตรงนี้ ใครคิดได้ก็ผ่านพ้นนะคะ ใครคิดไม่ได้ก็แล้วแต่เวรกรรมเนาะ แล้วแต่สิ่งที่ทำกันมานะคะ สิ่งที่พิมพ์เห็นทุกคนหลุดพ้นได้ ไม่ว่าจะทุกอันใด ทุกเรื่องใด ทุกเรื่องใดนะคะ ก็หลุดพ้นได้หมด ขอแค่มีสติ ซึ่งพิมพ์คิดว่ามันยากมาก ถ้าจะใช้สติกับความรัก ไม่ค่อยมีใครใช้สติกับคำว่ารักหรอกค่ะ นะคะ พิมพ์เองก็เคยเป็นในจุดๆที่ไม่เคยมีสติในการที่จะรักใครเหมือนกัน นะคะ ก็เลย เข้าใจแล้วก็ พูดแค่เป็นสังเขปนะคะ ว่าจะทำยังไง แล้วออกมายังไง หลุดมายังไงนะคะ พูดแค่นี้ ไม่พูดย้ำเยอะมากๆ เพราะว่า เคยผ่านจุดที่ไม่ฟังใครแล้วเหมือนกัน <laughs> นะคะ ก็นั่นแหละ พิมพ์ มีสติรู้ผิดรู้ผิดชอบชั่วดี ดึงตัวเองออกมาจากจุดๆนั้นนะคะ ชีวิตเรามันไม่ได้หยุดแค่นั้นหรอกนะ แล้วก็ เรามีอะไรใหม่ๆรอคอยเราอยู่ทุกคนมีคู่แท้เป็นของตัวเอง พิมพ์ย้ำเสมอ ยังไม่ถึงช่วงเวลาของเรา แต่เราจะไปเร่งรีบมันก็ไม่ได้นะคะ อยู่ที่เราทำมา มากมาน้อยแค่ไหน อยู่ที่เราจะมาเจอกันช้าหรือมาเจอกันเร็วนะคะ เป็นคู่แท้ เป็นรักแท้ คู่บุญคู่บารมีที่เข้ามาส่งเสริมซึ่งกันและกัน มีแน่นอนนะคะ สำหรับทุกคนนะ ก็ยังไม่ถึงช่วงเวลาก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าทำได้ก็ยินดีด้วยนะคะ ทีนี้เราจะมาดูไพ่นางฟ้า นางฟ้าอยากจะบอกอะไร นางฟ้าบอกว่า คุณอย่าหยุดที่จะเรียนรู้ ให้ประสบการณ์ชีวิตมันมาสอนคุณนะคะ ในทุกสิ่งทุกอย่างที่มันยังไม่ลงเอย ในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณยังไม่ได้รับคำตอบที่แท้จริงจาก เรียกว่าจากบทบาทของการใช้ชีวิต คือมันจะได้รับคำตอบในไม่ช้า มันอยู่ในระหว่างการเรียนรู้ มันอยู่ในระหว่างทางเดิน บางคนคิดว่า อาจจะคิดว่าเราเก่งมากแล้ว เรารักเป็น เราโอเค เรารู้ ที่จะรัก เรารู้ที่จะรู้สึกดี เรารู้รักเป็นยังไง ไม่รักเป็นยังไง เรารู้ว่าถึงจุดหนึ่งเราต้องทำใจ นั่นมันอาจจะยังเป็นสิ่งที่เรารู้ไม่มากพอก็ได้ ถ้าคุณทำใจได้จริงๆ พิมพ์ดีใจด้วยมากๆ อันนั้นคือคุณรู้จริงนะคะ คุณรู้ว่าคนเรามันไม่มีทางที่จะมัดติดกันไปได้ตลอดกาลน่ะ มันเป็นไปไม่ได้อย่างนั้นอยู่แล้วนะคะ ท้ายที่สุดแล้วทุกคนต้องเจ็บ ทุกคนต้องพ่ายแพ้ให้กับน้ำตา พ่ายแพ้ให้กับความเจ็บปวดภายในใจ พ่ายแพ้ให้กับความรู้สึกเศร้า ดิ่ง กับปัญหาชีวิตในหลายๆด้าน มนุษย์ถึงยังต้องเรียนรู้อีกมาก เรียนรู้อยู่ไม่รู้จบนะคะ เรียนรู้อยู่ตลอดชีวิตเลยกับการที่ก้าวข้ามความทุกข์นี้ไปได้ยังไง ที่อยู่ภายในตัวเรา ที่อยู่แบบ ที่ใครก็ตามช่วยเราไม่ได้ทั้งนั้นน่ะนะคะ ไม่ใช่แบบมีคนอื่น มีคนใหม่แล้วเพื่อที่จะเอามาทำให้เรารู้สึกดีขึ้น มันทดแทนได้ไม่จริงหรอกค่ะ สิ่งที่มันทดแทนได้มันก็ทดแทนแค่ความเหงา แต่ความเจ็บปวด ความทรงจำที่มันเลวร้ายมันยังอยู่นะคะ มันทดแทนไม่ได้จริงหรอก ก็เรียนรู้ภายในจิตวิญญาณของตัวเองไปนะคะ เก็บทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้รับมาเป็นประสบการณ์ชีวิต อย่าได้โกรธ อย่าได้เกลียด อย่าได้แค้นใครนะคะ ให้มันเป็นบ่วงกรรมต่อกันไปอีก ก็ให้พวกเราสู้ๆ ให้พวกเราเข้าใจการใช้ชีวิต การเป็นมนุษย์ ขอให้เข้าใจตรงนี้นะคะ ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้นะ เรื่องหัวใจ นางฟ้าบอกว่า เขาอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ไม่เมื่อไหร่ที่คุณต้องการเขา คุณจะนึกถึงเขา คุณจะนึกถึงเขาแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ คุณจะนึกถึงเขา เขาอยู่ไหน เขาอยู่ในจิตวิญญาณของคุณ เขาอยู่ภายใน เขาอยู่ในตัวของคุณ เขาคอยอยู่เคียงข้างคุณเสมอ คอยไกด์ไลน์ คอยบอกกล่าวคุณในทุกๆด้าน ในทุกๆเรื่อง นะคะ บางครั้งคุณอาจจะดื้อกับเขาบ้าง บางครั้งคุณอาจจะไม่ได้ฟังเขาบ้างนะคะ แต่ให้เชื่อไว้ว่าเขาอยู่เคียงข้างคุณเสมอ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ ไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่คนเดียว เมื่อเรามีความคิด อย่างน้อยๆเพื่อนเราก็คือความรู้สึกอะนะคะ การเป็นมนุษย์นี่มันไม่ง่ายนะ แต่มันก็ไม่ยากเกินไป พิมเชื่อว่าทุกคนทำได้นะคะ เชื่อว่าทุกคนมีทางออกของตัวเองแหละนะ สำหรับ คุณและเขา บทบาทชีวิตจะให้มันเป็นไปยังไง manifest มันขึ้นมานะคะ ทำให้มันถูกต้อง ทำให้มันเป็นอะไรที่ ให้มันสว่างไสวอะ ให้ชีวิตมันต้องไม่ มันไม่ต้องมาหมกมุ่นกับเรื่องแบบนี้อีกอะค่ะ นะคะ พิมเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะ จบแล้วนะคะ จบแล้วดีกว่า สำหรับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวราศีพิจิก ประจำเดือนมิถุนายน 2568 นะคะ ก็จับพลังงานได้ประมาณนี้ ขอให้ทุกคนนะคะ สุขสมหวังในเรื่องราวของความรักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมรับฟัง กดติดตาม กดถูกใจ คอมเมนต์เป็นกำลังใจที่ดีให้กับพิมพ์เสมอมา พิมพ์เองก็ขออยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ ในทุกๆลัคนาราศีเลย ชาวสองเองก็เช่นกันนะคะ ขอให้ทุกคนได้พบคู่บุญคู่บารมีที่จะมาส่งเสริมซึ่งกันและกันอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่า เป็นคู่แท้นะคะ ใครที่อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่โอเค ขอให้ผ่านพ้นมันไปได้โดยเร็ว ขอให้เรื่องราวนี้จบลงอย่างแฮปปี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ